ล่าสุดนะครับทางกองทัพบกนะครับเผยกองกำลังบูรพานะครับผลักดันทหารกัมพูชาใน 4 พื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับพร้อมทำลายสิ่งปลูกสร้างละเมิด MOU 43 นะครับ ในวันที่ 26 นี้นะครับก็กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 เข้าดำเนินการใช้ทหารเพื่อผลักดันและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับของฝ่ายกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอันเป็นการละเมิดนะครับบันทึก ทำความเข้าใจของ MOU นะครับในปี 2543 นะครับก็คือ MOU 43 นะครับจำนวน 4 พื้นที่บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับได้แก่อำเภอ ตาพระยา 2 พื้นที่นะครับและอำเภอโคกสูง 2 พื้นที่นะครับโดยสามารถผลักดันกำลังฝ่ายกัมพูชาออกทั้ง 4 พื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันได้ดำเนินการวางกำลังเตรียมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนในพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบนะครับเพื่อ รักษา อธิปไตยนะครับและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยนะครับอันนี้ก็คือนี่ครับเขาก็ได้มีการ เห็นไหมได้มีการทำลายสิ่งปลูกสร้างนะครับเนี่ย ได้มีการทำลายสิ่งปลูกสร้างนะครับ เอารถแมคโครมาทำลายสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พร้อม เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือมีทหารมีรถถังจอดคุมบังเหียนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือยึดคืนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือละเมิดสนธิสัญญาเองนะครับเขาก็เลยไหนๆก็ จังหวะนี้มันต้องฝาดล้างให้หมดแล้วมันก็คือต้องทำไปเลยฝาดล้างให้หมดเลยครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ